วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ Pro Racing Series นะครับ สนาม 5-6 วันนี้ก็เป็นวัน Qualify นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมเรา Qualify จะเป็นยังไง
จากสนามพีระเซอร์กิตเมื่อวันที่ 28-29 กันยายนที่ผ่านมาในรายการ Pro Racing Series สนามที่ 5-6 เมื่อความเครียดเข้าปกคลุม pit stop ของทีม TBN MK ihere C Oil Racing Team เมื่อความกดดันของสนามรองสุดท้ายทำให้ทุกอย่างผิดพลาด เราคงจะโทษใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ แต่เราจะไม่ยอมแพ้ สนามหน้าเราจะสู้ต่อไป แต่ตอนนี้มาฟังพี่แพรเล่าเหตุการณ์และรายงานผลคะแนนอันคู่คี่สูสีของนักแข่งฝีมือระดับเซียนทั้งหลายกันก่อนเลย เริ่มจากรุ่น Touring Car พี่ป๊อปเบอร์ 26 ของเราเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่รอบแรกไปเสียหลักที่ยูเทิร์นหลังเขา พยายามขับจนจบ แต่ก็ไม่สำเร็จเนื่องจากสภาพอากาศไม่เป็นใจ กดดันทำให้ต้องจอดเข้าข้างทางไปนะจ๊ะ และที่รุ่น Pro Car สำหรับรถของนายสุกี้มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย จึงไม่ได้เข้าโพเดียมนะจ๊ะสำหรับสนามนี้ และสำหรับสาวป้อมูนูของเราเนื่องจากกดดันทางสภาพอากาศ และความตั้งใจที่มากเกินไป จึงไม่สามารถคว้าโพเดียมได้ในสนามนี้เช่นกันจ้ะ และตอนนี้เรามาดูคะแนนของรุ่น Touring Car ในอันดับที่ 1 เบอร์ 34 กันตศักดิ์กุศิริ ทีมสิงห์ TMB PTT Racing Team มีคะแนนนำอยู่ที่ 67 คะแนน อันดับ 2 เบอร์ 18 กันตทีกุศิริ ทีมสิงห์ XO ทีมเอกกี้ มีคะแนนอยู่ที่ 58 คะแนน และอันดับที่ 3 เบอร์ 21 นายนพพิรมภักดี หรือนายต่อยแห่งทีมสิงห์ TMB PTT Racing Team มีคะแนนอยู่ที่ 38 คะแนน และขอพ่วงท้ายด้วยคะแนนความหวังของหมู่บ้านของทีม TBN MK ihere C Oil Racing Team พี่ป๊อปของเรานั่นเองจากเบอร์ 26 อยู่ในอันดับที่ 10 ซึ่งตอนนี้มีคะแนนรวมสะสมอยู่ 17 คะแนน สำหรับรุ่น Pro Car อันดับที่ 1 ที่นำมาคือชนุชาจากทีม 33 ออโต้เงากลการ มีคะแนนนำอยู่ที่ 53 คะแนน และอันดับที่ 2 นำลาบทีม Billion Boy Racing มีคะแนนอยู่ที่ 47 คะแนน และในอันดับที่ 3 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนายสุกี้ณัฐจักรหานจิตเกษมของทีม TBN MK ihere C Oil Racing Team และขอแถมท้ายด้วยอันดับที่ 16 เบอร์ 88 ป้อมูนูของทีมเรานี่เองจ้ะในรุ่นของ Pro Car Class 4 ส่วนสนามนี้พลาดไปแล้วไม่เป็นไรสำหรับนักแข่งทุกท่านที่ไม่ได้จับโพเดียม เดี๋ยวไปรอลุ้นกันใหม่ในสนามหน้า สนามสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นที่พีระเซอร์กิตเช่นเดิมในวันที่ 30 พฤศจิกายน และวันที่ 1 ธันวาคม เป็นสนามที่ 78 แล้วพบกันแน่นอนจ้ะ